สนับสนุนโดยยาสีฟันแอตตาเซนบรรเทาอาการปวดฟันเหงือกบวมเหงือกอักเสบมีกลิ่นปาก
ไปนั่งพ่อใหญ่
โอ้ยว่าจะมาถามเบื้องน้ำสลายแดงนี่ละ
โอ้นี่เด้นี่เด้นี่ผมกำลังจะไปส่งพ่อใหญ่อยากได้บ่ครับ
เออก็อยากได้อยู่นี่ละ แต่จำเบอร์โทรบ่ได้
เอาก็ศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่เห็นดิพ่อ
ว่า
ส่งฮอดบ้านหมดตัว
โอ้
นี่น้ำสาลาแดงนี่ กินเป็นประจำพ่อ สุขภาพสิดีนอนหลับก็ง่ายง่าย ยาสีฟันแอตตาแซนครับ เฮ็ดให้เฮาบ่เสียวฟันบ่เสียวเหงือก แล้วก็แปรงแล้วหั่นซอยระงับกลิ่นปากแล้วก็สารสะสมของแบคทีเรีย แปรงแล้วฟันหอมสดชื่น
บ่ มึงใส่เป็นประจำบ่ลุย
เออใส่ดีคือหยังนี่พ่อ
แน่คันว่ามึงใส่เป็นประจำแขวมึงคือว่องซั่นน่ะ
เฮ้ยอันนี้รถมันพาลมแขวผมก็เลยหักสิได้ดูนี่
โอ้ยก็วางซั่นนะแม่กูว่ามันเป็นยาสีฟัน
บ่ได้เกี่ยวกันกับยาสีฟันจักเม็ดเลย
เออน้ำสลายแดงกินแล้วนอนหลับดีแม่นบ่
เออของเขาดีเนาะ หัวนั่นคือเจ้านี่ซื้อไปกินรับดีคือหยังนี่
ห่วย ถึงหัวกูสิล้านก็บ่ได้แขวว่องเด้ล่ะ
เฮ้ย ถึงข่อยสิแขวว่องข่อยก็บ่ได้หัวล้านคือกัน
ห่วยหัวล้านก็บ่ได้นักแขวว่องไผเด้ล่ะ
อ้าว แขวว่องก็บ่ได้นักหัวล้านผู้ใดคือกัน
เฮ้ยแขวว่อง
เฮ้ยหัวล้าน
แขวว่อง
หัวล้าน
แขวว่อง
หัวล้าน
เอาบักนี่แม่มาย่างหยังมันหัวกูวะ
เอ้า พ่อใหญ่นี่แหม่ เจ้ามาอย่างนั้นมันแขวว่องข่อย
เอา
บ้า